ครับสวัสดีนะครับ วันนี้นะครับก็มีทางร้านนะวัสดุนะครับโทรมาแจ้งว่าจะมีทรายนะครับมาส่งนะครับให้กับพ่อใหญ่ทองคูณนะครับสองคิวนะครับซึ่งนะครับ ควานเองก็ไม่ทราบนะครับว่าเป็นของนะครับแม่แม่ท่านไหนนะครับแต่ก็ขอขอบพระคุณนะครับ คุณแม่นะครับที่ท่านนะเมตตาสั่งทรายนะครับมาเทให้กับพ่อใหญ่ทองคูณนะครับก็ขอขอบพระคุณ ท่านมากๆเลยนะครับครับตอนนี้ทรายก็ได้มาลงแล้วนะครับมาลงให้กับพ่อใหญ่ทองคูณนะครับ ครับวันนี้ก็มีทรายมาส่งนะครับสองคิวนะครับก็ขอบพระคุณนะครับ คุณแม่ใจดีใจบุญนะครับที่สั่งทรายนะครับมาลงให้กับ พ่อใหญ่ทองคูณนะครับ นี่นะครับตอนนี้รถทรายก็มาลงแล้วนะครับ ก็จะ มาลงนะครับให้กับ พ่อใหญ่นะครับนอนนะครับไว้นอนพิงไว้เล่นนะครับแล้วก็ช่วยให้ไม่ให้พื้นแฉะได้ด้วยนะครับสำหรับทราย ครับสองวันแล้วนะครับที่ ฝนฟ้าทำท่าจะตกนะครับแต่ก็หายไปนะครับเลยว่า อากาศร้อนนะครับร้อนอบอ้าวนะครับก็คิดว่าอีกไม่นานนะครับฝนก็คงจะตกลงมานะครับพอฝนตกลงมานะครับ ตรงนี้ก็จะแฉะนะครับ เพราะว่าฝนสาดเข้าได้นะครับนี่ครับ นี่ครับทรายครับสวยมากเลยครับทรายมาลงครับ ก็พอดีนะพ่อใหญ่ก็จะได้เล่นดินเล่นทรายนะครับ แล้วก็จะได้นอนพิงนะครับ สำหรับดินนะครับที่จะสั่งมานะครับตอนนี้ยังไม่มีนะครับยังไม่มีนะครับเพราะว่าเข้าหน้าฝนแล้วนะครับ นี่นะครับก็พอที่จะ ไว้ให้กับพ่อใหญ่ได้ นอนเล่นนะครับได้ นอนพิงนะครับกองทราย แล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะครับขอบพระคุณนะครับคุณแม่ใจบุญใจดีนะครับที่ สั่งทรายนะครับมา ส่งให้กับพ่อใหญ่ทองคูณนะครับก็ขอให้ผลบุญกุศลตรงนี้นะครับจงย้อนสะท้อนกลับไปหา ท่านนะครับและก็ครอบครัวของท่านขอให้มี แต่สิ่งดีๆนะครับเข้ามาในชีวิตและก็ครอบครัวของท่านนะครับ นี่นะครับก็ลงเสร็จแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับอ่าทรายนะครับ นี่ อ่าสำหรับพ่อใหญ่นะครับมาอยู่ฝั่งนี้นะครับนี่นะครับ อ่ามากินไผ่รออยู่ฝั่งนี้แล้วนะครับพ่อใหญ่ นี่นะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับขอบพระคุณคุณแม่ใจบุญใจดีมากๆที่เมตตา พ่อใหญ่ทองคูณนะครับเป็นช้างป่วยนะครับเป็นโพรงงาอักเสบนะครับแล้วก็เป็น แผลกดทับบริเวณแก้มครับรวมทั้งนะครับ งวงขาดด้วยนะครับสำหรับพ่อใหญ่ทองคูณนะครับก็ขอบพระคุณนะครับคุณแม่ใจบุญใจดีมากๆเลยนะครับ นู่นนะครับรถก็เดินทางกลับแล้วนะครับ นี่พ่อใหญ่นะครับหากินแต่หน่อไม้อย่างเดียวเลยนะครับสำหรับพ่อใหญ่ ครับก็ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ครับผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ ช่องพ่อพลายทองคูณด้วยนะครับ ขอบคุณครับ